สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้กวางจะพาเพื่อนๆมาทำขนมขนุน ทำแบบง่ายๆ ได้เนื้อขนมนุ่มหอมหวานอร่อย อยากรู้วิธีทำเป็นยังไง ไปดูกันเลย น่ากิน มาเริ่มเตรียมในส่วนของเนื้อขนุน น้ำกะทิ โดยกวางจะเทเนื้อขนุนใส่เครื่องปั่นไว้ค่ะ ตามด้วยน้ำกะทิ และจะปั่นให้ละเอียดเลยนะคะ จะได้เนื้อเนียนๆแบบนี้เลย และจะมาเตรียมในส่วนของแป้งข้าวเจ้า แป้งมัน แป้งเท้ายายม่อม เกลือป่น เนื้อขนุนหั่นชิ้น น้ำกะทิ และน้ำตาลมะพร้าวค่ะ กวางจะเอาแป้งข้าวเจ้าเทใส่อ่างผสมไว้ ตามด้วยแป้งมันค่ะ ในส่วนของแป้งเท้ายายม่อม กวางจะเทผ่านกระชอนนะคะ และจะร่อนแป้งลงไปเลยค่ะ แป้งเขาจะเป็นเม็ดหยาบๆหน่อย ใช้มือช่วยบี้อีกสักหน่อยก็ได้นะคะ ได้แล้วจะเทเกลือป่นใส่ลงไปค่ะ ตามด้วยน้ำตาลมะพร้าว และน้ำกะทิค่ะ และขยำผสมให้เข้ากันเลยนะคะ ผสมนวดไปจนแป้งไม่เป็นเม็ดเลยนะคะ พอแป้งเข้ากันดีไม่เป็นเม็ดแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ ใส่เนื้อขนุนที่เราปั่นไว้ลงไปเลยค่ะ และผสมให้เข้ากันเลย พอทุกอย่างเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันแล้วก็ใช้ได้เลยค่ะ วันนี้ก็จะใช้เป็นถ้วยจีบฟอยล์เบอร์ 3217 แบบนี้นะคะ เอาเรียงใส่ลังถึงไว้เลยค่ะ แล้วเอาขนมที่ผสมไว้มาหยอดใส่ถ้วยเลย ตัวขนมเขาจะขึ้นฟูแค่นิดหน่อยเท่านั้นนะคะ สามารถหยอดขนมเต็มถ้วยได้เลยค่ะ และกวางจะใช้เนื้อขนุนหั่นชิ้นโรยแต่งหน้าขนมนิดหน่อยค่ะ ใส่ได้ตามชอบเลยนะคะ และจะเอาขึ้นนึ่งบนน้ำเดือด จะใช้ไฟกลางค่อนไปทางแรง นึ่งที่ 20 นาทีค่ะ ครบเวลาเปิดมาจะได้แบบนี้เลยค่ะ เอาลงจากเตาพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ ของกวางจะได้ทั้งหมด 16 ถ้วยเลยค่ะ ขนมเย็นแล้วมาแกะดูกันนะคะ แกะได้ร่อนๆแบบนี้เลย ตัวขนมเขาจะนุ่มๆเลยนะคะ เท่านี้ก็พร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ขนมเนื้อเนียนนุ่ม น่ากิน หอมขนุนมากๆเลยนะคะ ยังไงเพื่อนๆลองไปทำกันดูได้นะคะ ขอขอบคุณทุกๆการรับชมค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย